หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำการ ล้างนะครับ พระเครื่องนะครับ ซึ่งเป็นพระ เนื้อโลหะนะครับนี่เลยนะครับก็เป็น รูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อ นะครับ นี่เลยนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ ทีนี้นะครับใช้ อะไรนะเขาเรียกว่า ใช้ไอตัวที่ว่า กระปุกนะครับน้ำพริกเก่าทีนี้ เหรียญเนี่ยหรือว่ารูปหล่อเนี่ยมันเล็กนะครับจะเปลืองมันทำให้กระจายนะครับผมก็เลยไปหามานะครับได้ กระปุกเล็กๆให้พอดีนะครับมันจะได้ไม่เปลืองนะครับ ก็มาให้ดูกันอันนี้นะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับอันนี้คลิป ที่2ครับจะทำการแช่ค้างคืนนะครับนี่ครับ สนิมเขียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะแช่ รอนสันนะครับน้ำมันรอนสันไว้อีก1คืนเต็มนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับจะมาดูกันว่า เศษเล็กๆขนาดเนี้ย แช่ไว้เฉยๆเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย ปึ๊บนี่เลยนะครับ จึ๊บซูมก่อน ช่วยเทหน่อยนะครับ ให้มือเทมาเทนะครับ ตั้งก็ได้หงายก็ได้แต่ถ้าหงายเนี่ย คล้ายๆว่าน้ำมันจะใช้ไม่เยอะนะครับ เทไปให้ท่วมเลย ไม่ต้องกลัวนะครับตอนนี้เราจะปิดฝาเลยเพื่อกันน้ำมันระเหย ให้ท่วม องค์พระท่านเลยนะครับ มันจะได้ผลดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าสะอาดแล้วก็จะใส่กรอบนะครับ ให้แฟนเป็นคนดูนะผู้ช่วยคนดู ท่วมยังดูดีๆท่วมยัง ท่วมยังอีกนิดนึง เห็นจมูกท่านอยู่นี่อีกนิดนึง ดูดีท่วมยัง ถ้าไม่ท่วมมันเสียโอเคนะครับ ทีนี้ก็ปิดฝาเลยนะครับทิ้งไว้1คืนนะครับนี่เลยนะครับ จับไว้นี่นับท่วมแล้วนะครับ ทิ้งไว้1คืนแล้วมาดูกันนะครับพรุ่งนี้ดูกันนะครับ ปิดไว้เลยนะครับ นี่ครับ ผมจะมาเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจากนะครับที่ผมได้ทำการ แช่นะครับ แช่พระนะครับนี่ครับไว้1คืนนะครับเต็มๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก สายๆละนะครับประมาณสัก9 โมง 10 โมงนะครับ นะครับ ก็มาดูกันนะครับแช่ตอนเย็นเมื่อวานนะครับนี่ครับค้างคืนเลยนะครับค้างคืนเต็มๆเลยแช่ ไว้ตอนนี้ผมก็จะลองเอามาดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอขึ้นท่านขึ้นมาดู จึ๊บ ค่อยๆจับนะครับ อ่ะมาดูเลยนะครับ1 คืนเต็มๆนะครับเดี๋ยวซูมก่อน อันนี้ไม่ได้ปัดนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ สรุปนะครับ การล้างครับ พระเหรียญพระรูปหล่อนะครับ ที่เป็นโลหะนะครับด้วย น้ำมันรอนสันนะครับ ก็จะเหมาะกับการล้างที่ว่าแบบ ต้องการรักษาสภาพของเนื้อ ให้เดิมที่สุดนะครับแล้วก็ ความรุนแรงในการกัดกร่อนนี่จะไม่มากนะครับ ถ้าเป็นคราบเล็กน้อยนี่ถือว่าออกนะครับแต่ถ้าเป็นคราบฝังลึกนี่ก็ออกไม่หมดนะครับในเวลา นะครับในเวลานี้นะครับออกไม่หมดนะครับ ก็ยังมีคราบเขียวๆอยู่ ตามซอกอยู่นะครับเราอาจจะต้องนี่ปัด ปัดปัดปัดนะครับด้วยแปรงนะครับ ช่วยนะครับแต่แช่ให้เฉย ออกไม่หมดนะครับตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ คลิปแรกก็ครึ่งวันนะครับ คลิป2คลิปนี้ก็แช่องค์เดิมนะครับ ต่อคืนหนึ่ง ประมาณ9 โมง 10 โมงตอนเนี้ยมาเปิดดู ก็ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่เดิมอาจจะออกไปเพิ่มเล็กน้อย แต่ก็ไม่หมดอยู่ดีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมาลองด้วยวิธีอื่นนะครับ ค่อยว่ากันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ